ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆด้วยท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาในของแอปเกมนะครับผมก็คือเป็นแอปในการเล่นเกมเพื่อสะสม ตั๋วนะครับผมเนาะ เพื่อการแลกเป็นเงินดอลลาร์นะครับผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 10,000 ตั๋วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมจะมาบอกไม่ใช่ดิผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการ ที่เราจะได้อยู่ที่50โอ้ย100แล้วเหรอ โอเคนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับตอนแรกเขาจะเป็นที่50ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นที่100ดอลลาร์นะครับผมว่าผมจะมาอธิบายตรงนี้ในการรับ100ดอลลาร์นะครับผม เอาละนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับผมให้เรามาตรงที่ กดตรงนี้เลยนะครับผมให้เรามากดตรงนี้เลยนะครับตรงหน้านี้เลยนะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเลยนะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับผม ก็ถ้าเราติดอันดับปุ๊บมันก็จะมีให้เราประมาณเห็นไหมคนข้างล่างเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ที่5ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็4ดอลลาร์3ดอลลาร์กว่านะครับผม ก็คือคอมผมวันนี้ผมยังไม่ได้ครับผมเพราะว่า today you pitch วันนี้ผมยังไม่ได้นะครับผมวันนี้นะ โอเคนะครับผมก็คือวิธีในการที่เราจะได้อยู่ที่100ดอลลาร์นี้ก็คือ มัน ตัวเลขนี้นะครับผมในทั้งหมด8อันนี้สี่เหลี่ยม8อันนี้นะครับผม ก็ มันจะมีตัวเลขให้เรานะครับผมว่าเวลาครบ1ชั่วโมงตรงนี้ปุ๊บนะครับผมเห็นไหมเวลานี้ใช่ไหมเห็นไหม มันจะมีเวลานี้นะครับผมครบปุ๊บนะครับผมว่าครบปุ๊บมันก็จะส่งเลขนะครับผมมันก็จะส่งเลขนะครับผมถ้าหากเลขของเรา มันจะส่งเลขอยู่ตรงนี้นะครับส่งเลขจากตรงนี้นะครับผมถ้าทั้งหมด8อันนี้ของเรา1อันเลขมันตรงจากตัวนี้นะครับผม เราก็จะได้ที่100ดอลลาร์นะครับผม นะ โอเคนะผมวิธีในการที่เราจะได้จาก100ดอลลาร์นี้ก็คือ ไม่ใช่วิธีที่เราจะมีโอกาสลุ้น100ดอลลาร์นี้ก็คือให้เราไปดูโฆษณานะครับผมดูทั้งหมด8ครั้งนะครับ เราไปดูโฆษณาก่อนเลยนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บนะครับผม นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้โฆษณาก็จะเกิดขึ้นนะครับผมก็รอให้เราดูโฆษณาเสร็จก่อนนะครับผม ส่วน แอปเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ที่จาก Play Store หรือว่าจะโหลดจากใต้ลิงก์ใต้คลิปของผมก็ได้นะครับผมโอเคปุ๊บมันโอเคนะครับผม <laughs> พอมา โฆษณาเสร็จปุ๊บให้เรากดกากบาททิ้งเลยนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นเลขตรงนี้เห็นไหม มันก็จะขึ้นเลขตรงนี้นะครับผมแล้วก็เวลาในการที่เขาจะส่งเลขว่าใครจะได้มันเลขก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีเวลาอยู่ที่1นะ 1 ชั่วโมง 43 นาทีหรือเปล่าส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วย ถ้าเราได้เลขตรงปุ๊บเราก็จะได้อยู่ที่100 ดอลลาร์นะครับผมก็สามารถถอนได้นะครับผม โอเคเราไปดูอีกรอบนึงนะครับผมดูโฆษณาครับผมให้กดไปที่เหมือนเดิมเลย โฆษณาจากตรงนี้เลยนะครับ โอเคกดไปเลยนะครับผม รอปุ๊บนะครับก็จะมีโฆษณาประมาณ10 วิเนี่ยประมาณ10 วิเนี่ยครับผมหรือว่า30 วิประมาณนี้มันก็บางอันก็จะไม่นานบางอันก็จะนานเนาะ โอเคนะครับผมรอโฆษณาก่อนนะครับ โอเคพอโฆษณาเสร็จแล้วให้เรากดกากบาททิ้งเลยนะครับผม ปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ8 ครั้งนะครับผมมันก็จะมีทั้งหมด8 ครั้งนะครับ พอเราทำการดูโฆษณาของเขาครบ8รอบก็จะประมาณนี้นะผม มันก็จะมีทั้งหมด8อันนี้นะเลข8อันนี้เนาะตัวเลขพวกนี้นะครับผมก็คือมันจะสุ่มเลขนะครับผมถ้าเลขของเรา ตรงปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยว่าของเราได้ที่100 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดเข้าไปเลยมันก็จะโผล่มาแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะกดตรงที่กากบาทข้างบนนี้นะครับผม กดปุ๊บมันก็จะกลับมาหน้าเหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่หน้าที่ Play แล้วนะครับผมก็คือการเล่นเกมนะครับผม เราก็จะมาตรงที่ Free Spin นะครับผมให้เรากดมาครับผมวันหนึ่งเขาจะมีให้เรา เล่นอยู่ ตามจำนวนวันครับผมคือวันที่1เล่นได้1ครั้งถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้เล่น2 ครั้งก็บวกเป็น3ครั้งหรือว่าเราจะมีโฆษณาให้ดูเยอะเราก็จะเล่นได้เยอะนะครับผมเนาะ ก็ตรงนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลงก็มาอยู่ที่แคบนี้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนที่เคยอธิบายอยู่คลิปที่แล้วเลยนะครับผมว่า เป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมเพื่อรับในการตั๋วเนาะส่วนตรงนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด100ตอนนี้มีอยู่108ตัวนะครับผมตอนเช้าผมเพิ่งรับไปอยู่ที่500นะ ก็มาเพิ่มบวกมาอีกนะครับผมก็คือให้เรากดรับตรงนี้นะครับหรือว่าเราจะ กดดูโฆษณาเพิ่มมันคูณ2นะครับผม หรือว่าเราจะดูโฆษณาเพิ่มมันคูณ2นะหรือว่าผมจะกดรับแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่การทำการเสียเวลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนในการเชิญเพื่อนเราก็จะได้อยู่ที่ 0.10 ดอลลาร์แล้วก็จะได้อยู่ที่500ตั๋วนะครับผมขอเรียกตั๋วแล้วกันนะครับผมเพื่อความง่ายเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็พอเราเก็บได้ ไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม พอเรากดได้ไม่ใช่ดิพอเราเก็บได้ตั๋วเยอะๆนะครับผมก็เหมือนที่ อธิบายคลิปที่แล้วเลยถ้าเราเก็บได้ตั๋วเยอะๆนะผมให้เรา สะสมตั๋วเอาไว้นะครับผมก็คือ1อาทิตย์เขาจะทำการรีนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้มาตรงนี้นะครับผมมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับผม กดมาปุ๊บนะครับผมมันก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผมเพราะว่า เราเก็บตั๋วเยอะๆเราก็สามารถแลกได้ ไม่ใช่ดีเราสามารถลุ้น500 ดอลลาร์100 ดอลลาร์20 ดอลลาร์1ดอลลาร์นะครับผม ถ้าเราได้ตั๋วเยอะที่สุดก็คือมี 100% เลยครับผมคุณได้แน่นอนครับถ้าคุณได้มีตั๋วเยอะที่สุดนะ ก็สู้ๆนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็จะสู้ๆเหมือนกันตอนนี้เหลือเวลาอยู่3วันนะครับผมก็ เดี๋ยวมันก็จะรีอยู่ในการหาตั๋วยังไงมันก็จะมีตรงนี้นะครับผมเลื่อนมานะครับเลื่อนมานะครับผมมันก็จะมีข้างล่างนี้เลยนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับผมว่าให้เรากดไปเลยนะครับผมว่าเราจะเล่นอันไหนเนาะ ครับให้เราเลื่อนไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนในการเล่นเกมนะครับผมก็ เล่นเกมนี้นะครับผมเขาบอกว่าให้ทำเกมถ้าเราเล่นครบ3อันนี้เราก็จะได้อยู่ที่180ตัวนะครับผมถ้าเราเล่นครบ3อันนี้ทำภารกิจครบตามที่เขากำหนด ตามนี้เลย30 50 10ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราทำตามโค้ดนี้ ครบนี้ภารกิจสำเร็จเราก็จะได้อยู่ที่มันก็จะได้อยู่ที่180นะครับผม อันนี้เราก็ได้นะครับผมอันนี้เราก็ได้อันนี้เราก็ได้อันนี้เราก็ได้นะครับผมแล้วก็เราก็ได้อีก180นะครับ ก็ส่วนในการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะผมมีเกมเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับ คนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นเกมแล้วก็ได้เงินไปด้วยก็ถือว่า ดีเยี่ยมเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนในการของเชิญเพื่อนเราก็มาอยู่ที่เชิญเพื่อนก็คือตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับผม นะให้เรากดไปนะครับ นี่เป็นวิธีในการเชิญเพื่อนคือผมได้บอกไปก็คือนี่ครับผมโค้ดในการเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้เลยเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับผม ให้กดตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะเข้าเราปุ๊บนะครับผมว่าให้เราเอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนแล้วครับผมเพื่อนโหลดปุ๊บนะครับผมมันก็จะทำการ เชิญเสร็จแล้วโหลดปุ๊บแล้วก็ติดตั้งสมัครมันก็จะทำการเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มีประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสาร ใหม่ๆด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย